บิ๊กป้อม ยินดี น้องเทนนิส คว้าเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เหรียญแรกให้ทัพกีฬาไทยพร้อมเชิญชวนส่งกำลังใจเชียร์ทัพกีฬาไทยตลอดการแข่งขันพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าขอแสดงความยินดีกับเรืออากาศตรีหญิงพนิพักษ์วงศ์พัฒนกิจหรือน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโดหญิงในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม กิโลกรัม และสมาคมเทควันโด ที่สามารถคว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม โตเกียว สองพันยี่สิบ เอาชนะอาเดรียนา เซเรโซ อิเกรเซียส จากสเปนจนคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทย นับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย จากความมุ่งมั่นตั้งใจของนักกีฬาไทยที่ทุ่มเทและฝึกฝนแม้จะอยู่ห้วงเวลาและสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตาม น้องเทนนิสและโค้ชเชได้โทรมารายงานผลการแข่งขันกับท่านหัวหน้าพรรคทันทีหลังชนะการแข่งขัน หัวหน้าพรรคได้แสดงความยินดีและชื่นชมในความสามารถพร้อมทั้งขอบคุณแทนคนไทยทุกคนที่นำความสุขมาสู่คนไทย ผมได้กำชับให้ทุกฝ่ายได้ดูแลทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนอย่างดีที่สุดและขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนในการแข่งขันทุกๆประเภทและขอเชิญชวนคนไทยร่วมส่งกำลังใจเชียร์กองทัพนักกีฬาไทย ได้ทำหน้าที่ผู้แทนประเทศไทยในการแข่งขันโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ที่จะมีถึงวันที่ แปด สิงหาคม นี้พลเอกประวิตรกล่าว